ผ้าห่มผืนใหญ่นะคะ
ครับ
ค่ะ อ่ะ หลบมาให้กล้องเรา
เข้าแถวกันนะครับ เข้าแถวนะ แถวเดียวครับ แถวเดียว
สอง จะได้ไว วนออกซ้ายออกขวา
ลุงป้าทางโน้น
ทำ ครับ ครับ
เอาผู้ใหญ่ครับ เฉพาะผู้ใหญ่นะครับ
ทำเป็นสองแถวนะครับ ทำเป็นสองแถว แถวซ้ายมือของผมนะครับ รับแล้วแถวนี้นะ
ผืนใหญ่เหลือค่อยให้ผู้ใหญ่ไปแจก ผู้ใหญ่พิจารณาเอง จริงๆ ผืนใหญ่มันพอนะ มันเหลือด้วย อ่ะ มาพวกเรามาช่วยกัน ส่งต่อให้ท่านนายก ส่งต่อให้ลุงป้านะครับ เข้ามาเลยครับ แถวนี้เดินแล้วได้แล้วออกไปเลยนะครับ ออกไปแล้วอย่าเพิ่งกลับนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ ได้นะ เออ กลัวไม่ให้ถ่ายด้วย ไม่ใช่อะไรนะครับ เห็นว่า โอ๊ย แต่คนที่แก่ไม่ถ่ายด้วยหรอก อะไรอย่างนี้นะครับ แก่แต่ยังมีไฟอยู่นะ เอาเริ่มเลยครับ เดินออกเลยนะครับ เดินออกไปทางโน้นก่อนนะครับ ทางนี้ ทางนี้ออกทางนี้ครับ ท่านนายกแจกเลยครับ เอาเก็บภาพด้วยนะครับ เก็บภาพดีๆ สวยๆ ไว้นะครับ เอาทางนี้ก็ถ่ายมาถึง เดินออกก่อนนะครับ เดินออกทางโน้นเลยนะครับ นะครับ ช่วยกันครับ พวกเราช่วยกัน แกะเลยนะครับ
ไป เข้าไปแกะช่วยเขานะคะ
ครับ ขอบคุณท่านนายกนะครับ ขอบคุณท่านผู้นำชุมชน
นะครับ กล้องมันเตี้ย
ท่านที่ได้รับแล้วนะครับ แถวก็วนซ้ายไปเลย แถวนี้ก็วนขวานะครับ
แถวนี้วนขวา แถวนี้วนซ้ายนะครับ วนออกไปก่อนนะครับ ลองไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วจำของตัวเองไว้นะครับ
อย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวคนอื่นหยิบไปบอกอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะ ผมจำหน้าไว้หมดแล้ว เอานะครับ ช่วยกันครับ ช่วยกัน นี่เป็นโรงเรียนใช่ไหมครับ คณะครูอยู่ไหมเนี่ย มีบ้างไหม หาครูอีก วันหยุดครูไม่มี อ๋อ ครูไม่มานะครับวันนี้ ครับ วนออกทางโน้นครับ วนออกทางโน้นครับ เอาวนออกไปก่อนนะครับ
อ่ะ เข้ามาเลยครับ เข้ามา
เข้ามาเลยนะครับ รับผืนเดียวนะครับ ไม่วนซ้ำนะ บอกก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนที่เหลือเราจะ
ถ้าป้าเหนื่อยก็บอกนะ จะได้เปลี่ยน
ก็ไปพิจารณาแจกเพิ่มเติมอีกนะ ไปแจกอีก แจกแล้วแจกอีกนะ ไม่แทรกนะครับ เข้าไปเรื่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ไป ไปตามคิวนะครับ ไม่วนซ้ำนะ ไปเข้าคิวนะครับ เข้าคิวเท่านั้นนะครับ ไม่นั่นนะครับ ไม่ลัดคิวนะครับ เราต้องมีระเบียบวินัยนะครับ ต้องสอนตัวเองให้มีระเบียบวินัยด้วยนะครับ ถ้ามันไม่มีระเบียบวินัยไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณท่านนายก ขอบคุณทางผู้ใหญ่ ขอบคุณนะครับ ชาวบ้าน ลืมชื่ออีกแล้ว บ้านอะไรก็ไม่รู้ ฮะ
บ้านชีปากอค่ะ
ชีปากอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชีกอนะ
ชีปากอ ชีปากอ อ้าว ฮะ
จีมองวาก็ใช่
ครับ จีมองวา
จีมองวา
เดี๋ยว
จิงมอวา โอ้ เอาครับ เอาครับ เดี๋ยวจะฝาก เดี๋ยวพูดบ่อยๆ เดี๋ยวจะจำได้ ที่ เอาครับ พอพูดปุ๊บผมลืมปั๊บเลย มันเป็นอะไร โอ้ อ่ะ โอเค ไม่ซ้ำนะครับ เฉพาะผู้ใหญ่นะครับ เหลือนี่ก็จะ
ครบแล้วเหรอ เอามาค่ะ
ครับ มา เอามานะครับ เอามา เข้ามานะครับ คนที่ยังไม่ได้รับผู้ใหญ่นะครับ ส่วนเด็กเนาะ เดี๋ยวค่อยจัดการกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวให้ผู้นำชุมชนพิจารณานะครับ ว่าจะแจกยังไงนะ
เด็กๆ ที่เหลือให้ผู้ใหญ่
หนูไปเอายัง
เดี๋ยวผู้ใหญ่แจกเองดีกว่าลุง เพราะว่าเดี๋ยวแม่ไม่มาเยอะเลยครับ เดี๋ยวแม่ไม่มาจะเยอะ
ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการที่เหลือลุง ก็ไม่ก็
มันจะมีหลายคน
นี่มาก็ท่านนายกก็ได้
อันนี้ได้รับยัง
ยัง
ยังไม่ได้รับเลยใช่ไหม โอเค อ้าว เห็นถ่ายอยู่เมื่อกี้นี้ นึกว่าเป็นครู
ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะ ก็ที่เหลือก็ให้ผู้ใหญ่ไปคัดสรรว่าใครยังไม่มา ใครยังไม่ได้ก็แล้วกัน จะได้สะดวก
ทั้งหมดเนี่ยเราจะมอบให้ผู้ใหญ่ไว้
ใช่ค่ะ มอบไว้ทั้งหมดเลย
แล้วผู้ใหญ่พิจารณานะครับ ให้เสมอภาคกันนะครับ ทุกครัวเรือน ใครแก่ คนแก่ให้ก่อนพิจารณานะครับ ใครมีหลายคนอะไรก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ นะ ทุกท่านนะ เดี๋ยวเหลือ
ลุงบอกว่าเอาผืนเล็กให้น้องเขาก่อนดีกว่านะ นั่นน่ะ แอบเอานั่น อ่ะ
ใจอ่อนเลยเห็นไหม อ่ะ
ผืนเล็กให้เด็กๆ เหรอ
เดี๋ยวมารับกับผู้ใหญ่นะ โอ้โห
ยิ้มแล้ว
เออ
ดีใจอ่ะ
เออ เอา
ถ่ายรูปเลยไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ เราจะได้ถ่ายรูป
ไปเข้ามา
ขอเชิญ
ไปเข้ามาเอาผ้า
จะได้ผ้าห่มมาถ่ายรูปก่อนนะ
เพิ่งมา
เพิ่งมาลุงเพิ่งมา
เพิ่งมาเหรอ โอ้
เพิ่งมา เพิ่งมา เอามาสองผืน
ลุง ลุง
เอาสวย
ครับ
โอเค ขอรบกวนผู้ใหญ่ให้เพื่อนมารวมตัวถ่ายรูปหน่อย
ครับ เดี๋ยวจะได้ให้ผู้ใหญ่กล่าวขอบคุณเนาะ อ่ะ ถ่ายรูปก่อนพวกเราเข้ามานะครับ เอายังไงดีนะครับ ขอ
เก ดีๆ ก็
တၢ်ဂီၤဒံးတဝဲဒၣ်နီၤ
สองคน เข้าไปเลยค่ะ
นะครับ ยังเหลืออีกเยอะนะ ใครยังไม่มาเดี๋ยวผู้ใหญ่ดำเนินการเองนะครับ ต่อไปเนาะ นะครับ เอ้า จะเชิญมาร่วมถ่ายรูปที่ระลึก อ่ะ นะครับ เดี๋ยว ครับ ขอเชิญ
คืออะไร โอ้โห กระเป๋า
สัญลักษณ์นะครับของ
สงสัยยูทูบเราก็ได้
ขอบคุณ
อุ้ย สีชมพู กระเป๋านะคะ ค่ะ
ผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ ย่าม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมี อ้าว
นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทางผู้นำนะครับ ท่านนายกก่อนนะ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เอ๊ะ ไม่ ใหญ่
ลุงพล วันนี้ บ้านชื่อ ที่หนาวให้กับพี่น้อง ทางก็ลำนะครับ ครับ ในน้ำใจ ก็ มากครับ ขอให้จงมีแต่ความปรารถนาทุกอย่าง จะได้อยู่ครับ ก็ขอให้
ก็ พนักงาน เสียงตบมือให้ลุงพล
ใจ อ๋อ ก็ขอบคุณมากกันนะคะ แลกเปลี่ยน 168 แรงมาก ทุกคนเลย
ขอบคุณนะครับ ไหนก็สุข หน้าตานะ น้ำใจ น้ำจิตน้ำใจทุกอย่างนะครับนะ เราคนไทยเป็นสยามเมืองยิ้มนะ ชาวโลกเขาเรียกว่า Smile Thailand นะ ถือว่าเป็น ครับ ใครมาก็อยากให้ทุกคนนะครับนะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของนะครับ ก็ขอขอบคุณและก็ผู้นำชุมชนชาวบ้านนะครับ นะครับ ชุปกรนะครับ ดีใจนะครับ ที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ผู้ใหญ่เนาะนะครับ มอบผ้าห่มแล้วก็ของผู้ใหญ่ครับ ที่หลังจากที่ได้ทุก มีนะ ลูกหลานเนาะ
นะครับ ทีนี้อยากถ่ายหมดทีเดียวก็คงไม่ สาสมัคร เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาครับ ผมก็พูด นะครับ นิดหน่อย เชิญเลยครับเข้ามา โอ้ยเราถ่ายกันไป ที่มาวันนี้เห็นไหมครับ ภาพเหล่านี้ เรียกร้องให้มาเราก็จะมาอีกโอ้โหที่สวยงาม รูปรอยยืนก็ได้ เชิญครับเชิญครับ คนไหน
ทุกคน
ถ่ายแล้วยกมือด้วยโอ้ขอด้วย
เออสำเนียงได้แอนเอ้ย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามเฮ่นะคะ แล้วก็ลุงพลป้าแตนเฮ่นะคะ
น้ำตาจะไหล ครับกลัวแต่รอ เยอะ ขอบคุณทุกท่านครับ ปีสอง ครับ โอ้หลังใหญ่